สวัสดีครับ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมครับ ยามค่ำคืนวันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับ เรื่องราวดีๆที่ช่อง MRON จะได้พูดคุยกับ เอฟ ซี นะมี อะไรที่ มากกว่า เหนือกว่า เด่นกว่า วันนี้ค่อนข้างจะงงๆใช่ไหมฮะวันนี้ผมกำลังได้ยืนอยู่กับ เชฟโน้ตครับ ซึ่งเชฟโน้ตเป็นผู้ชำนาญการในเรื่องของ เมนูต่างๆแต่วันนี้ก่อนที่เราจะไปสัมผัสกับเมนูของเชฟโน้ตนะครับเชฟโน้ตจะพาเราไปสัมผัสว่าการจับเขียดนะฮะ วันนี้พะเยานะฮะ พะเยาฝนตก เราจะมีวัตถุดิบที่เหนือกว่าธรรมชาติแน่นอนครับมาเชฟโน้ตตามไปครับ
ครับ เชิญครับ
อุปกรณ์ที่เราเตรียมไปวันนี้มีอะไรบ้างครับเชฟโน้ตครับ
ก็อุปกรณ์
อือฮึ
ทำจาก <laughs> แนว แนวคิดสร้างสรรค์ครับ
อือฮึ
วัตถุดิบเหลือใช้ จากขวดพลาสติก
วัสดุที่เราเหลือใช้
ขวดพลาสติกไม้ไผ่
อือหือ งานนี้นี่ เราต้องการจะไปจับเขียด
ใช่ครับ
อืมไอเดียนี้มาจากไหนครับเชฟโน้ตครับ
ก็ มันก็เหมือนภูมิปัญญา
อือหือ ภูมิปัญญา
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เอาวัสดุเหลือใช้มา ทำ
ครับผมไม่ใช่ธรรมดา
ใช่ครับ
ไม่ใช่ธรรมดาวันนี้บรรยากาศ พะเยา
โอ้โห สบายมาก เย็นมาก
<laughs> ควันเราหายแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ปลอดโปร่งมาก
โอ้โห
สุดยอด
ที่มีปัญหาเรื่องหมอกควันนะฮะ เอฟ ซี วันนี
ต้อนนี้สดชื่นมาก
อ่านี่คือแต่เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนครับ เอฟ ซี ครับ
ใช่
ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมจะพา เอฟ ซี ได้มาสัมผัสบรรยากาศยามค่ำคืนฮะแต่ เราได้โอกาสพิเศษอย่างนี้ได้เพราะอะไรครับเพราะเชฟโน้ตแล้วก็โคกหนองนาโมเดลนะครับ บึ้ม อ๋อนี่เป็นเทคนิค
ใช่ครับ เดี๋ยว
เป็นเทคนิค ทำไมเราต้องมาจับเขียดบนถนน
ก็เขียบมันจะขึ้นมาจากทุ่งนาขึ้นมาเพื่อจับแมลงกิน
อือฮึ อ๋อเขาจะมาหาอาหารของเขา
ใช่ครับ มันจะขึ้นมา
แต่ถ้าวันธรรมดาโดยทั่วไปถ้าฝนไม่ตกลงมาจะเจอจะจะจะเจอไหมฮะเชฟโน้ต
เจอครับ แต่ว่าก็น้อย
อ๋อจะน้อยมากแต่ถ้าวันที่ฝนตกจะเจอ
จะจะเยอะเลยอะ
จะเจอเยอะใช่ไหมฮะ ว้าว เอฟ ซี อ๋อโอ้กระโดดไปแล้ว
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวให้
อืม
เยอะครับ
การที่เราจะทำอะไรสักอย่างมันต้องมีความเสี่ยง
ใช่
<laughs> เอฟ ซี ฮะ ไม่ต้องไปคาดไม่
แต่
ค่ำคืนนี้ไม่ต้องคาดหวังมาก เราจะจะจะสังเกตยังไง เชฟโน้ตครับ
ก็ไฟจะส่องไป
อือฮึ
ที่เขียดแล้วก็จะเห็นดวงตาเขา
อ๋อ
แล้วเราก็จะเอาวัด
ดวงตาเขาจะสีอะไรครับ
ก็มันจะแบบ สีออกประกายนะครับ
อ๋อฮะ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 
ส่องเข้ากับแสงไฟเรา
อืม นี่เป็นสภาพทั่วๆไปครับ เอฟ ซี ครับ อาจจะมองอาจจะไม่ชัดแต่ไม่เป็นไรฮะ ค่อยๆตามไปดูนะฮะว่าเราจะเจอ น้องเขียดยังไงบ้างนะครับ
เยอะแยะยังไงก็ได้
ด้วยความปรารถนาดีจากเชฟโน้ตครับวันนี้ ว้าว
ที่นี่เขียดเยอะมาก
อือฮึ
เนี่ยเราจะเห็นเห็นดวงตาเขาเลย
อ๋อนี่เหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ เอฟ ซี อาจจะมองไม่เห็นแต่ลองลองมองดูตรงอุ๊ยกระโดดแล้วครับ
แต่เขาเร็วมาก
ใช่เพราะว่าเสียงเสียงเราเสียงดังด้วย
เราต้องแบบนิ่งๆ
อ๋อไม่เป็นไรฮะ เอฟ ซี ด้วยด้วยด้วยความที่เสียงเราดังด้วยไงฮะ
ใช่
เป็นการรบกวนเขา นะฮะ นี่เป็นบรรยากาศของ คนลูกทุ่ง คนภูธรนะครับ เอฟ ซี ไม่ต้องว่ากันนะฮะว่าคลิปนี้เป็นคลิป special จริงๆด้วยนะฮะ
<laughs>
ผมก็สงสัยก็เอ๊ะมองปุ๊บแล้วเห็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ด้วยความชำนาญของเชฟโน้ตนะฮะ แต่ผู้ช่วยเชฟเราไม่มาเนี่ย ใช่ไหมเชฟแต้มไม่ยอมมาเลยวันนี้ อือฮึ เจอไม่เจอ
จะเยอะครับ
อืม
เราต้องเดินช้าๆ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
โอเคขอโทษครับ เอฟ ซี ครับเชฟเชฟโน้ตบอกว่าต้องเดินช้าๆต้องอาศัยความเงียบด้วยนะครับ เอฟ ซี เยี่ยมมากเลยฮะ อ่า นี่คือ
ทางนี้เยอะมากครับ
จริงอ่ะ
แต่ต้องเดินช้าๆ
อืมต้องเดิน แบบเงียบๆครับ เอฟ ซี ครับ โอ้กระโดดอีกแล้ว
แต่ทางเนี้ย จะตื่นไฟมาก
อืม เราเปลี่ยนเส้นทางได้นะเชฟโน้ต อ๋อ
อืม
กระโดดอีกแล้วกระโดดอีกแล้ว เอฟ ซี
เนี่ยครับเนี่ย
เจอแสงไฟแบบนี้ น้องเขียดเขาจะกระโดดนะครับ นี่เป็นเรื่องราวของวิถีชีวิตวัฒนธรรมชุมชนนะครับ เป็นเรื่องราวดีๆที่ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมอยากจะพา เอฟ ซี ได้ไปสัมผัสนะ ว้าว เอฟ ซี ต้องเบาๆนะครับ อื ต้องห่างๆต้องห่างๆ เพราะว่าไปใกล้ไม่ได้ครับ เอฟ ซี ครับ อืม นี่เป็นเทคนิคหรือวิธีการจับเขียด นะฮะ เชฟโน้ต ได้มาสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่เรา
ก็
เอ่อร้อนร้อนร้อนมาเป็นเดือนๆนะฮะ
โอ้โฮ ชอบมากครับ
เจอฝนตก
ชื่นใจ
ชื่นใจใช่ไหมฮะ
<chuckles> เออ
โอเคต้องขอบคุณพระเจ้านะฮะขอบคุณ
อยู่กับฝุ่นมานาน
ใช่ใช่ เดี๋ยวยังไง พรุ่งนี้เช้า เราตื่นมาท้องฟ้าคงจะสดใสครับ เอฟ ซี ครับ ว้าวนี่ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ เอาให้ชัดๆนะฮะ นี่คือเชฟโน้ตเขา ใช้เครื่องมือตรงนี้เขา เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ที่ครอบเขียดทำจากพลาสติก
อ๋อ ที่ครอบเขียดคือจากขวดพลาสติกคือขวดโค้กขวดเป๊ปซี่ขวด ประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลย
แล้วก็ไม้ไผ่แค่นั้นเอง
ไม้ไผ่นะฮะ
ก็เราก็จะได้เขียดอะ
โอ้โห ได้มาแล้วครับ เอฟ ซี ใจเย็นๆนะฮะ
ตรงเนี้ยเยอะมาก แต่เราต้องค่อย ๆ เดิน
อืม ต้องใจเย็นๆจริงๆครับ เอฟ ซี ครับ
เพราะแถวนี้มันตื่นไฟ
อืมอืม อืม แต่บรรยากาศตรงนี้เย็นมาก เอฟ ซี
บรรยากาศสุดยอดครับ
ชอบตรงนี้ เย็นจริงๆบรรยากาศสบายอู้กระโดดอีกแล้ว
อืม
เอฟ ซี จะเห็น ไฟ ระหว่างชุมชนนะตอนนี้เราก็ยังเดินอยู่ถนนอยู่ ชายทุ่งนะครับ จะเป็นบรรยากาศเป็นแบบนี้ครับ จะได้ยินเสียงลีดลิงเลไล บรรยากาศสบายๆนะฮะ แต่คงต้องขอขอบคุณ เชฟโน้ต ผู้ช่วยเชฟ
ครับ
เชฟแต้ม
เดี๋ยวเราเดินวันนี้เราจะพาลงทุ่ง
เดี๋ยวจะสัมผัสบนท้องทุ่งให้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงอ้าวเชฟโน้ตขอขอฉายไฟแบบท้องทุ่งให้ดูหน่อย นี่ฮะ นี่เขาปลูกอะไรไม่ได้ปลูกนะฮะ
อ๋อ กระต๊อบครับ อันนี้ไม่ได้ปลูกอะไรครับ
อ๋อ อ๋อมันเป็นต้นต้นพืชที่วัชพืชที่มันเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติ
อันนี้เขายังไม่ไถแต่ฝั่งนี้ไถแล้ว
อ๋อต้องไถกลบใช่ไหมฮะ
ฝั่งนี้ไถแล้ว
อืม ครับ เอฟ ซี ครับนี่คือบรรยากาศของคนภูธร
ใช่
นะฮะ คนพะเยานะฮะสำหรับคนที่อยู่ในชนบทก็จะมีวิถีชีวิต เรื่อง เอฟ ซี เจอแล้ว โอ้โหกระโดดกระโดด กระโดดครับ เอฟ ซี กระโดดครับ อืม
คือรถมันผ่านบ่อย ตื่นไป
อืม อืมอืมอืม โอเค นี่ ชีวิตคนคนภูธรครับ จับกบจับเขียด เดี๋ยวจะพาลงทุ่งเดี๋ยวสักครู่เดียวเราเจอกันบนทุ่งครับ
อ่า
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ เราเดินบนถนนมาระยะทางระดับหนึ่งแล้วกับเชฟโน้ตครับแต่ตอนนี้จะต้องขออนุญาตแวะลงบน ชายทุ่งหรือท้องทุ่งเลยนะไม่ใช่ชายทุ่งนะจะเดินลงไปเป็นท้องทุ่งนาเลยนะครับอ้าว มีน้ำฉ่ำๆด้วยนะครับ เอฟ ซี โอเคโอเค เอฟ ซี จะได้สัมผัสนะฮะ ว่าเราจะเจอเขียดไหม เมื่อสักครู่เราเราได้เยอะแล้วฮะเราเราได้หลายตัวเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่ามุมกล้องภาพของผม ยังต้องอาศัยความเงียบอย่างเดียวครับ เอฟ ซี ฮะ เพราะว่าถูกส่งสัญญาณมาจากเชฟโน้ตแล้วว่าต้องเงียบอย่างเดียว คงจะเป็นอุปสรรคพอสมควร ถ้าเราส่งเสียงดังๆนะฮะ นี่คือเป็นบรรยากาศของ อ่าทุ่งนานะครับ เอฟ ซี
อันนี้เราก็อาจจะเจอกบได้ด้วยครับ
อ๋อเหรอฮะมีโอกาสใช่ไหมฮะ
โอกาสเยอะนะครับ
อืมอืมอืม หลังจากที่เราเดินออกจากถนนแล้วนะฮะเมื่อสักครู่นี้เองครับ เอฟ ซี ครับ ต้องใช้ความพยายามมากๆครับ เอฟ ซี ครับ อืม นี่เป็นบรรยากาศทั่วไปของท้องทุ่งของที่นี่นะครับ เอฟ ซี ครับ แต่ ค่ำคืนนี้ที่นี่เย็นสบายมากใช่ไหมเชฟโน้ตครับ
โอ้โห สุดยอดครับ
สุดยอดเลยเชฟโน้ตการันตีครับ อือหือ จริงๆแล้วเชฟโน้ตมีประสบการณ์ในเรื่องของการจับเขียดจับกบนี่มากี่ปีแล้วครับ
โอ้โหก็ จับมาตั้งแต่ ตอนยี่สิบต้นๆนะ
ยี่สิบต้นๆตอนนั้นใช้เครื่องมืออะไรบ้างฮะเชฟโน้ต
ก็นี่แหละครับ
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
<chuckles>
ใช้ตัวนี้แหละ เอฟ ซี ไม่อยากจะเชื่อเลยฮะเนี่ยนะ แต่วันนี้ถือว่า เป็นวันที่ฝน เริ่มตกสำหรับพื้นที่จังหวัดพะเยาใช่ไหมเชฟโน้ต
ใช่ใช่ครับ
อืมเพราะฉะนั้นอ่าไม่ว่าจะเป็นเขียดหรือกบที่อาจจะยัง ตื่น นะฮะ
ครับ
ยังตื่นอยู่แต่ไม่เป็นไรครับ เอฟ ซี
ส่วนมากมันจะขึ้นมาข้างบน เราจะจับง่ายกว่า
อ๋อจะขึ้นมาบนถนนใช่ไหมฮะ
เขียดเนี่ย
อ่า
มันไม่เหมือนกบ
อ่าไม่เหมือนกบนะฮะ เอฟ ซี ตอนนี้เราขยับออกมาจาก อ่าทุ่งนาขึ้นมาบนถนนอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่า ทุ่งยังไม่ได้ไถ <chuckles> หายาก
หายากนะฮะ เดี๋ยวยังไงถ้าเจอเราก็เจอครับ เอฟ ซี วัตถุประสงค์เราไม่ได้เรื่องของการจับเขียดนะฮะเพียงแต่ว่าเราอยากจะทำคลิปคลิปนี้เพื่อบรรยากาศแค่นั้นเองครับ แต่คงต้องขอขอบคุณ ที่เชฟโน้ต เชฟแต้มนะฮะแล้วก็โคกหนองนาโมเดลที่ได้ปราณี ที่ทำให้เราได้สัมผัสบรรยากาศ สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับ วันที่พะเยาฝนตกปรอยๆแต่วันนี้แต่แต่คันนี้ เอฟ ซี ครับอ๋อกระโดดอีกแล้ว เห็นไหม เอฟ ซี เสียงดังไม่ได้นะครับ เสียงดังไม่ได้จริงๆด้วย นะแต่ไม่เป็นไรครับ เพราะเราได้หลายตัวมากแล้วตอนนี้ เพียงแต่มุมกล้องเราอาจจะ จับไม่ทันแค่นั้นเองครับ เชฟโน้ตครับการใช้ชีวิตอยู่กับท้องทุ่งแบบคนภูธรแบบนี้เชฟโน้ตคิดว่าได้เรียนรู้อะไรครับ
ครับ ผมว่าเราได้พึ่งพาตนเองอยู่กับ
อือฮึ
ธรรมชาติผมว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
เพราะจริงๆแล้วเชฟโน้ตเนี่ยไม่ใช่คนพะเยา
ใช่ครับ
อือฮึเป็นคนที่ไหนนะฮะ
เป็นคนที่กำแพงเพชรครับ
เป็นคนกำแพงเพชรนะฮะแต่ ได้มา เป็นเขยหรือตัดสินใจมาเพื่อจะ มาแล้วครับ เอฟ ซี ฮะนี่คือบรรยากาศ โดยทั่วไป นะครับ เอฟ ซี ครับ นี่แหละฮะเป็นเรื่องราวของวิถีชีวิต ของคนภูธรจริงๆครับ หืม ได้อีกแล้วเหรอ ว้าว หืม หืม การที่เชฟโน้ตได้ขึ้นมาอยู่พะเยานี่มีความประทับใจอะไรบ้างครับ
ก็ผมว่าผมชอบวิถีชีวิต ที่ได้พึ่งพาตนเอง
อือฮึ
แล้วก็ เป็นชีวิตที่เรียบง่าย
ครับ
<chuckles>
แตกต่างจากการใช้ชีวิตที่กำแพงยังไงบ้างครับ
ที่นู่นมันจะ มันจะอิงเข้าไปในเมืองเป็นส่วนมากครับ
อ๋อ แสดงว่าเชฟโน้ตอาจจะอยู่ในสังคมเมือง
ใช่ครับ
มากกว่า แต่มาอยู่พะเยา อ่า ได้มาใกล้ชิด ได้มา อ่า ได้สัมผัสในเรื่องราวของธรรมชาติ
ครับ
ที่มากกว่า นะฮะ
ที่นี่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์มากกว่า
อื้อฮือ
เพราะว่าที่นู่นมันจะกลายเป็นเมือง
ครับ
เมืองหมดแล้ว
อืม นะฮะ เอฟ ซี ครับ ไม่เป็นไรฮะ เป็นเรื่องราวที่จะบอกเล่า ยามค่ำคืนสำหรับค่ำคืนดีๆวันนี้ ในส่วนของช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิม ก็คงต้องขอขอบคุณเชฟโน้ตที่พาให้เราได้มาสัมผัสบรรยากาศท้องทุ่ง เมืองพะเยา ช่วงต้นเดือนเมษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ฝนโปรยปลายมา ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ทั้งวันวันนี้ แต่ช่วงนี้ฝนหยุดไปบ้างนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่ายังจะมีฝนตามมาหรือเปล่านะฮะ แต่ได้เห็นว่าธรรมชาติ เป็นสิ่งที่งดงามนะฮะ ธรรมชาติได้บอกต่อในเรื่องราวของปัจจัยสี่นะฮะ เชฟโน้ตอยากจะขอบคุณเรื่องราวของธรรมชาติยังไงบ้างครับ
ก็ ผมว่าคนเราต้องพึ่งพาตนเองให้ได้ก่อน
โอเค ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน
ใช่ครับ
อือฮึ
สร้างปัจจัยสี่ให้กับตัวเองให้ได้
อือฮึ
ชีวิตก็จะเรียบง่าย
ครับ
ขึ้นเยอะ
ตอนนี้เชฟโน้ตวางแผนยังไงบ้างครับ
ก็
การที่จะอยู่กับสิ่งแวดล้อมหรือบรรยากาศของพะเยาครับ
ก็ส่วนตัวผมผมก็ ผมว่าต้องพึ่งพาตนเอง
อือฮึ
อยู่ความเรียบง่ายให้ได้
โอเค ความเรียบง่าย คือเชฟโน้ตจะมีความโชคดีตรงที่ว่าได้เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของโคกหนองนาโมเดลนะครับ เอฟ ซี ครับ จะได้เห็นว่าที่นี่มีรายละเอียดแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าโมเดลนี้จะก้าวต่ออย่างไง เอฟ ซี ต้องติดตามดูนะฮะในรายละเอียดส่วนตัว หรือในรายละเอียดที่ความเป็นจริงนะฮะ บางครั้งบางช่วงของชีวิตของแต่ละคน ก็จะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเป็นเรื่องของธรรมดานะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ เขียด ที่ เราจับกันได้จะมีนูจะมีเมนู special ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเชฟโน้ตจัดให้ครับเดี๋ยวสักครู่เดียวเราตามไปดูในรายละเอียดของเมนู สำหรับค่ำคืนนี้ครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้เรามาถึงจังหวะที่ เรื่องราวดีๆที่จะพูดถึงการจับเขียดที่ ได้มาเมื่อสักครู่นี้เองเนี่ยเป็นเมนู special สำหรับเมนูของเขา คืออะไรยังไงรายละเอียดอยู่ตรงนี้เองครับ แต่เท่าที่ได้ทราบมาก็คือ เป็นเมนูของ เขียด น้ำปลา
เขียดทอดน้ำปลา
เขียดทอดน้ำปลาครับโอเคครับ เชฟโน้ตครับ ลงรายละเอียดได้เลยครับ เป็นความต่อเนื่อง ใน จังหวะและเวลาที่เราได้ไปสัมผัสในยามค่ำคืนวันนี้ครับ เอฟ ซี ครับ เรื่องราวดีๆตรงจุดนี้ จะได้เจอกัน นะฮะ เราจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่หรอกฮะคำว่าเขียดทอดน้ำปลาคืออะไร แต่เชฟโน้ต ได้จรรโลง เมนู special ให้เรานะครับ มัน แตกต่างและมีความสำคัญยังไงบ้างครับเชฟโน้ตครับ
มันก็จะต่างจากเขียดเขียดที่เขียดแดดเดียวครับ
อ่านั่นไงน่าสงสัยมากเลย มันต่างจาก เขียด แดดที่ต้องไปตากแต่นี่เราคือเขียดสด
ใช่ครับ อันนี้คือว่าเราไม่ต้องรอเวลา
สูตรนี้ ไม่รอแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่รอแดดแล้ว
อ่าเป็นเขียดสดๆครับ เอฟ ซี ครับ เจอกันตรงนี้แหละบนกระทะตรงนี้ไงฮะ เอฟ ซี ครับ ลองดูฮะ ต้องใช้เวลานานขนาดไหนครับ
ก็ทอดให้กรอบ
ทอดให้กรอบ
ทอดให้กรอบเหมือนกัน
อือหือ นี่เป็นความตั้งใจของเชฟโน้ตครับ สำหรับครัวบ้านดิน พิเศษมากเลยฮะตรงนี้จุดนี้ สุดยอดจริงๆด้วย
แมลงเม่าก็เยอะครับช่วงนี้
<laughs> เชฟโน้ตได้ไอเดียของ เมนูนี้ได้ยังไงฮะ
ก็ต้องบอกตามตรงว่ามันเป็นกับแกล้มของแบบ กับแกล้มของ
เป็นกับแกล้มเลยเหรอฮะ
กับแกล้มเลยครับ
โอเคโอเค
กับแกล้มที่ใช้เวลาแค่ แป๊บเดียวครับ
อือฮึอือฮึ
คือเราไม่ต้องรอ <laughs> แดดร้อนแล้ว
อ่าไม่ต้องรอแดดนะฮะ
จับมาก็ ฆ่าคาวด้วย
มาสดๆเพียว
ใช่ครับฆ่าคาวด้วยเกลือก่อน
ๆอืมอ๋อยังไงนะฮะ <coughs> เคลียร์เรื่องของความคาวด้วยเกลือ
ใช่ครับเอาเอาพวก เอาพวกเมือกพวกคาวพวก ของเขาอะ
อืม ครับ
เรามาเขย่าเกลือก่อน
อือฮึ
แล้วเราก็ใส่น้ำปลา
อืมหลังจากหลังจากที่เราจัดการรายละเอียดตรงจุดนั้นเรียบร้อย
ใส่แล้ว
ใช้น้ำปลา
แล้วเราก็น้ำพะน้ำไอ้น้ำมันร้อนๆเราก็ทอดเลยครับ
อือฮึ สิ่งที่เห็นนี่คืออยู่บนกระทะแล้วนะ เอฟ ซี ครับ
อืม
นี่เป็นความตั้งใจและความจงใจนะฮะ และเป็นความจริงใจที่ ครัวบ้านดินโคกหนองนาโมเดลนะครับ ที่จะจรรโลงให้กับสำหรับ เอฟ ซี ได้เห็นภาพบรรยากาศของความเป็นจริงของความเป็นความเป็นภูธรนะครับ เรื่องราวดีๆตรงจุดนี้นะฮะ ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิม จะพา เอฟ ซี ได้ไปสัมผัสบรรยากาศ แบบง่ายๆนะฮะคนภูธร มีวิถีชีวิตวัฒนธรรมอยู่แบบไหนยังไงนะฮะ แม้ว่ามันไม่สวยหรูแต่
มันอิ่มใจ
เอามันอิ่มใจโอเคสุดยอดเลยครับ เอฟ ซี ชัดเจนนะฮะเชฟโน้ตบอกว่านี่คือความ อิ่มใจของ ความเป็นโคกหนองนาโมเดล ความของ ความของเป็น ครัว
บ้านดินครับ
อ่าสุดยอดเลยครับนี่เนี่ยนี่ฮะ หน้าตาของเชฟโน้ตนะครับ
อันนั้นไม่มา
นี่ไงเจ้าพ่อไอ้นี่เจ้าพ่อแล้ว
อืมนี่นะ
โอเคสุดยอดนี่คือบรรยากาศของวันนี้ พะเยาครับ โคกหนองนาโมเดลครับ
นี่
นี่ มีตัวเลขน่ารักน่ารักด้วยครับ <coughs> บรรยากาศดีๆฮะฝนตกโปรยปรายครับ เอฟ ซี ครับบรรยากาศดีๆตรงจุดนี้
นี่นี่ด้วยแมลงเม่า
อ่าแมงเม่ามะแรงเม่า
อืม
อืมนะฮะ
อย่าบินเข้ากองไฟนะ
ก็คงจะหลงแสงสีสักเล็กน้อย
แมลงเม่าเข้า
อะไรประมาณนี้ไม่เป็นไรครับ เอฟ ซี ครับผมถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษพิเศษ นะฮะก็อยากจะให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจว่านี่คือวิถีชีวิตของ ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมด้วย อยากจะพา เอฟ ซี ได้มาสัมผัสเรื่องราว ขอให้เป็นธรรมชาติธรรมชาตินะฮะ บางครั้งอาจจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะฮะ นะ เชฟโน้ตมันต้องใช้เวลานานไหม
แล้วก็อีกสักแป๊บครับ ให้มันให้มันกรอบแค่นั้น
นะ นะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ผึ่งแดดเพราะว่าเป็นเขียดสดๆที่เราไปจับมาเมื่อสักครู่นั่นเองครับ
สดสดครับ
เอฟซี
ใช่
ครับ
แต่รสชาตินี่จะสุดยอดกว่า
อือหือ เขียดทอดน้ำปลา
ใช่
เมนู
บ้าครัวครัวมะนิน
ครัวบ้านดิน นะฮะ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
ด้วยความรู้สึกที่ดี เอาล่ะ เอฟ ซี ครับ ยังไงช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมต้องคงขออนุญาตลา ไปด้วยความ จริงใจ แต่ขอให้ <coughs> ช่อง เอฟ ซี ตรงนี้ยังไงก็ คงไม่ลืมกันนะฮะให้กำลังใจซึ่งกันและกันขอ ลา เอฟ ซี ไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้า ถือว่าเป็นคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดยังไงก็ด้วยความตั้งใจจริงนะฮะจะได้เจอบรรยากาศดีๆตรงจุดนี้นานๆ ที่ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมได้มาสัมผัสบรรยากาศเรื่องราวแบบนี้แต่เขาต้องขอขอบคุณนะฮะขอบคุณ เชฟโน้ต
ครับ
ไม่ลืมเรื่องราวดีๆขอบคุณเชฟแต้มขอบคุณ ท่านเจ้าของโคกหนองนาโมเดล รายละเอียดต่างๆเหล่านี้นะฮะบรรยากาศสบายๆวันนี้นะฮะ ยังไงพบกันคลิปหน้าครับโชคดีมีความสุขรักเธอประเทศไทยครับ สวัสดีครับ